ต้าน Noli และ Void Cult เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำๆในแต่ละปี และมักจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก ของทุกเดือน Void Cult เนี่ยจะทำพิธีเรียกตัว Noli แล้วก็หวังให้มึงเนี่ยกลับมาในเกม Roblox อีกครั้ง หลายคนก็ยังบอกว่ามึงเนี่ยหายตัวไปเพราะถูกแบนหรือไม่ก็โดนลบบัญชี แต่อีกทฤษฎีหนึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้พลังของมึงเนี่ยอ่อนแอลงนั่นก็คือชุมชน myth หรือว่าพูดง่ายๆก็คือพวกผู้คนที่เอาเรื่องเล่าของ Noli ไปทำเป็น myth หรือว่าตำนานนะนะ พอมันเอาไปเล่าต่อกันเยอะๆพลังของมึงเนี่ยก็อ่อนแอลง และสมาชิกของ Void Cult เนี่ยก็เกลียดชังอย่างรุนแรงต่อชุมชน myth เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าคนที่ทำให้ Noli หายไปนั่นก็คือพวกชุมชน myth ในช่วงที่พลังของมึงเนี่ยอ่อนแอลง มึงเนี่ยก็กลับไปใน Roblox ได้แค่ทุกๆวันที่ สิบหก ของเดือน ทำให้ผู้คนเนี่ยเริ่มไม่หวาดกลัวในตัวมึง จนวันหนึ่ง วันที่ชีวิตของมึงเนี่ยจะกลับมาเฉิดฉายบนเวทีก็ได้กลับมา The Spectre ได้กำลังตามหา killer เพื่อมาบูชายัญผู้รอดชีวิต The Survivor ให้กับเขา มันเล็งเห็นแววในตัวมึงและยื่นข้อเสนอมาบอกว่าจะให้พลังที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากที่มึงเนี่ยพลังอ่อนแอมานานแล้วแล้วก็และไม่มีพลังโกงๆเลย มึงเนี่ยเลยยอมรับข้อเสนอเพื่อที่จะกลับมาเฉิดฉายทำให้มึงเนี่ยตอบรับข้อเสนอของ The Spectre และมึงเนี่ยก็เข้าสู่จักรวาลของ Forsaken มึงเนี่ยได้รับพลังแรกก็คือพลัง Passive Prankster ก็คือมึงเนี่ยจะสร้าง Generator ปลอมมาแกล้งผู้รอดชีวิต หลอกให้พวก Survivor หรือผู้รอดชีวิตเนี่ยซ่อม Generator ปลอม ซ่อมเสร็จไปก็ไม่ได้ความคืบหน้าทำให้เกมนั้นช้าลง และมึงก็จะเก็บพวก Survivor ได้ง่ายขึ้น อาวุธของมึงนั้นก็คือ Stab และพลังต่อไปก็คือ Void Rush ก็คือมึงเนี่ยจะพุ่งโจมตี Survivor ซึ่งมีพลังรุนแรงมากทำให้มึงเนี่ยกำจัด Survivor ได้ง่ายกว่าเดิม พลังต่อไปก็คือ Nova มึงเนี่ยจะสร้าง Void Star และมันก็จะระเบิดทำให้ Survivor เนี่ยบาดเจ็บ แล้วก็เดินช้าลง พลังต่อไปก็คือ Observant ก็คือมึงเนี่ยจะตามหา Survivor แล้วก็ teleport ไปที่ Generator